มา
อืม
เอาเข่าใส่น้ำ ฟองถ่วงเอาตับ ตับหวาน
อืม
อืมเจ้ายังคนไหม
แก้วก็แซ่บ
อืม อืม ยำบรินฟาร์ม
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมอีแอบแสบครับมากับพี่ใหญ่คือเก่าพี่น้อง
เออ มาก
มาสองคลิปเลย
เออมาสองคลิปพี่น้อง
<laughs> ที่หายไปนานนะพี่น้องเพิ่นยากงานเนาะ
หาเวลามา เอออยากน้ำสามเขาพี่น้องเอ้ย
เออเขานี่ที่บอกว่าหน้าเพิ่นนี่ข้างหลังเนี่ยเอาบรรยากาศทงนามาฝากพี่น้องคือเก่าเพิ่นเฮ็ดหลายธงพี่น้องหน้าเพิ่นเฮ็ดหลายธงหลายหลายแปลงนะเพิ่นก็เลยยาก
ตั้งหญ้างัวควาย
เพิ่นกับปีกโตมาให้นี่ญาติญาติเวลาเพิ่นมาได้นี่ เอาเอาหยังมามื้อนี้ญาติเวลามา
โอ้ยมื้อนี้ได้ จุพี่น้องนี่
เนื้อสัน
เนี่ยสัน
โอ้
ตับพี่น้องเลย
สั่งเขียงเพิ่นไว้เลยพี่น้องเนื้อสันนี่ครับพี่นี่เอาเนื้อสันเลย
ตับ เนี่ยตับตับตัวนี้
กระตับเมืองพี่น้องตับงามๆนี่เนื้อสันก็งามตับก็งาม
ตัวนี้สามสิบกีบพี่น้อง เอ้ย
สามสิบกี่เอามาสองแผ่นเลย
อ่า
นี่เอามาแบบจัดเต็มให้พี่ใหญ่เลยนานๆเพิ่นได้มาเขา
โดนๆได้
ได้เขาเขามากินน้ำกัน
กินเนี่ยนี่เที่ยหนึ่งพี่น้องเลยแก้วกับ เฮ็ดน้ำพริก
แก้วขี้เพีย
ขี้เพีย
คนๆเลยพี่น้อง
คนๆพี่น้องเอ้ย
ใส่บีลงไปยังขมเนาะ
ใส่บีขม
โอ้เข้ากันเลย
ติ้วเลย
ผักก็มีอู้
หลายแนว
ขมบ่พอพี่น้องเอา มาลาขี้นก
มาลากีนก
อ่าแล้วก็ยอดมันพร้อม
เออนี่เนี่ยดีใบมัน
มียอดมีใบมีหน่วยเอามาจัดเต็มเลย
ยอดมัน ผักหอมหลายแนวแตง
โอ้ผักหลายพี่น้อง แต่อย่างที่บอกที่ผมชอบก็คือนี่นี่นี่ใบเพกาหรือว่าใบบรินฟ้านะครับหน่วยพระท่านออกแต่ขอโทษขออภัยสำหรับผู้บ่กินเนื้อนะครับ
อ่าอ่า
แล้วขอโทษขออภัยสำหรับไอ้ตัวก่อกวนที่มันบินวันๆอยู่เนื้อพี่น้องนะ
ก็มากับข้าวเหนียวพี่น้อง
เขาว่า
กับข้าวเหนียวติบเก่าพี่น้องเลย
ข้าวเหนียวติ๊บเก่าสบายใจแต่ก่อนที่แซ่บ
อ่าแก่ข้าวในจังหน่อย <laughs> แก่ข้าวนะ
<laughs> ของพวกนี้มันต้องไล่ออกเนาะ
อ่ามันต้องแก่ข้าวในจังหน่อย
มันต้องแก่ข้าวแซ่บอย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ แก่พอกินข้าวแซ่บไปซื้อดอกอ่ะให้พี่ใหญ่ก่อน โบกเต็มๆเลย
ขออนุญาตได้พี่น้องเลย
กินนี่มันแสบเลยได้พี่น้องถ้าไล่ข้าวออกนี่อู้จุแห่งแสบ
โอ้ย
เอาจัดเลยเจ้า
บ่ เอากันด้วย
เอามาซอยพี่น้องมึงคือเก่าพี่น้อง ว่าซอยมาแล้วผมว่ามันเนื้อมันบ่พลอยนะกันมาซอยกินไปนำมันได้อรรถรสนะพี่น้อง
ซอย
ขออนุญาตแก่ข้าวได้พี่น้องเด้อ
เอ้ย โอ้
อ่า อ่ะ
เนี่ย
เอาเลยจัดเลย
ตับพี่น้อง
ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเอียบแสบเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
บ่ว่าสิเมืองทางเพจ Facebook หรือว่า YouTube โอ้ขอโทษขออภัยเด้อครับนี่ มันมีอูนี่เมืองเหนือยางงาม แมงวันมันหลายอยู่ดอกอยู่กลางทงกลางกลางทานะพี่น้องมึง ตัวนี้ยัดมานี่ก่อน
โอ้
เป็น
แซ่บพี่น้องเอ้ย
แปดคูณแปดสิบคูณสิบเลยเนาะ เต็มปากเต็มคำไปเลย เป็นลูกเต๋าเลยเอา
ตับอยู่
เต็มระบบเลยพี่น้องเลยจัดเต็ม
อืม
มีพี่น้องขอมาว่าจัดจุกับพี่อ้ายเนี่ยนะนี่จัดแล้วเด้อพี่น้องเด้อจัดตามคำขอ
กับข้าวเหนียว อืม แซ่บ
แซ่บปะเจียวยังเข่าทาเลยเนาะ
โอ้ย
นี่เด้นี่ว่าซอยไว้นี่นี่นี่
เจ้าแซ่บ โอ้นี่
เนื้อเนื้อเสือ
บักพร้าวมัน อืม
นี่พี่น้อง จักแปดคูณแปดหรือสิบคูณสิบดอกตอนใหญ่ๆมันยังเต็มปากเต็มคำ
อืม
กินกลางทุ่งนาสีแสบไปเนาะ มันได้เขาเอิ่นว่าได้บรรยากาศได้อรรถรสพี่น้อง
กับมะระขี้นก
เอาเนื้อก่อนอันดับแรกลองมึงพี่น้อง มา
อืม
เอาเข่าใส่น้ำ วองถ่วงเอาตับ ตับหวาน
อืม
อืมเจ้ายังคนไหม
แก้วก็แซ่บ
อืม อืม ยำบรินฟาร์ม อืม โอ้เจ้าแซ่บ โหระพา หลายแห้งผัก อืม ลูกโดดก็มีนะ
ผักหลายดีพี่น้อง
อืม
โอ้แซ่บ
กัดกระเทียม
ตาหวาน
กัดกระเทียมไปนำเนี่ยอืม โอ้เนื้อหวานครับ เนื้อยังแซ่บ โอ้ตับเป็นไห่บางอย่างงามพี่น้องมันนี่
กินจังสีมันจังแซ่บพี่น้อง
อืม
อืม เนี่ย
เนื้อยังนุ่มตับยังหวาน
โดนนะบ่ได้กินจุจักเทียพี่น้องเอ้ยเป็นเดือนแล้ว
แม่นแม่นโอ้พี่ใหญ่เพิ่นบ่ว่างอีหลีพี่น้อง นี่ดึงตัวเพิ่นให้มากินว่าพี่น้องขอว่าจัดจุกับพี่ใหญ่เด้นี่ ก็เลยว่าโอ้พี่ใหญ่มาจัดจุนำกันจักดอกก่อน ว่าพี่น้องคิดฮอด เพิ่นยากนะครับพี่น้อง พี่ใหญ่เพิ่นยากเวียกยากงานเพิ่น หลายช่วงนี้
ผักใส่อันผัก มาละ
นี่เด้สามสิบกีบนี่เด้โอ้สามสิบกีบยังงาม
อืม
พันกระตับก่อนท่าน
ผัก
สามสิบกีบใส่กระตับกันแจ่วคนๆ อืม
อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บเนาะ
สามสิบกีบ โอ้ ปานไปห่มหมดเลยพี่น้องเอ้ยพื้นเป็นไง
อืม
นี่ โอ้
น้ำกี่เกี่ยวกับยางไผ่ เนี่ยนุ่มๆ เพราะว่าคุยเอา โอ้เกี่ยวกับยางขนมันพี่น้องเว้ย
เนี่ยแซ่บมองนี่เลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เนี่ยสันกับตับ
ต้นหอมผักชีก็มีเลยพี่น้องผักหลาย แต่หยอดผักใส่ครับ กัดหน่วยมันแซ่บ อืมอันหยอดมันนำ ตับหวาน
แซ่บ
อืม
แต่กับเนี่ยสัน ซอยไปแล้วบ่
อืมหนึ่งก็ อืม เดี๋ยวใส่เพิ่ม กินไปน้ำซอยไปน้ำมันแสบพี่น้อง แต่ซอยไว้ผมว่าเนื้อมันสิ มันสิเฉาๆข้างไหนบ่ แต่ซอยใหม่ๆมันยังแบบ ฉ่ำๆนะพี่น้องนะ เบิ่งเนื้อแดงๆเลยโอ้ เนื้องามงาม งามอีหลี แล้วนุ่มน้ำเนื้อสันนี่นุ่ม โอ้ เนื้อย่างนุ่มเนื้อสัน
บาทสามสิบกีบกัน หอมสามสิบกีบ
สีละสีลาวก็มีพี่น้อง
สามสิบกีบนี่แซ่บก็ผักกีริวพี่น้อง
ไอ้ช่วงอันนี้แม่นมั้ยเนาะช่วงถามแม่นเนาะ
อืม
อืม
อืมโอ้ แซ่บ
แห้งแก้วคนๆเนาะ โอ้ แจ่วสุดยอดลีป่ะ คุยแจ่วขึ้นมากทีเลยพี่น้อง
อืม
อืม เดี๋ยว ใส่ตาไปก่อน
โอ้
ตับบ่ได้มาหน่อยเลยพี่น้องหลายอยู่มันหนักแสบ ยังกินยังแสบมาเลยกันเลยเขาเรียกกันหมด นะเดี๋ยว พันตับในเหนียวแผ่นใหญ่ๆเนี่ย โอ้ กรอบอีหลีมื้อนี้ปลาขี้ริ้วแม่ พันตับมันสิพี่น้อง อันนี้ก็คุยแจ่วนี่คุยคนๆจังซี่เลย อืม
ตับย่างหวาน
อืม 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 มึงพี่น้องเอ้ยยังคน
โอ้ หวาน เนื้อสัน โอ้ย น้ำพริกย่างแสบพี่น้องเอ้ย
โอ้แซ่บอีหลี จักมื้อบ่เฮ็ด งูหน่อยเกือกต้มบ่อยากกินบ่ มีพี่น้องขอขอ <coughs> ขอมาอยู่เด้เนื้อสันพี่น้อง พี่ใหญ่ เอาเงินหน่อยเกือกต้มจะคลิปบ่ เอาเนื้อสันมาเฮ็ดเงินหน่อยเกือกต้มนะ เว้ยแซ่บ สดคักๆเนาะเนาะ เอา บอกกวางแล้วเอาเนี่ย สามสิบกีบ โอ้ <coughs> ถือลูกโดดหลายดอกนี่เพชรที่กันตัวนี้ อืม อืมอ่อนๆแซ่บ
เนื้อสันแซ่บ
ยำง่ายเนาะ
พอย
มันไฟ อืม อืม
อืมอืม
อืม
แซ่บ สามสิบกีบ
อืมไปหั่นมาเลยว่ะ โอ้เผ็ดอยู่เลย ที่ลูกโดดไหลดอกแม่ แต่แจ่วกับนี่น่าสิเผ็ดอยู่ เรากินใบบักเพกานะกินใบหยอดดินฟ้าแม่ ออกหอนคอเลยวะ แต่แซ่บ เอาหั่นมาเลย โอ้มันนุ่มแม่แซ่บไหม นุ่มแซ่บเลย
เนื้อมันออกสมๆพี่น้อง แซ่บ
เนื้อนุ่มน้ำเนาะ หยอดใส่ โอ้เนื้อไฟแห้ง โอ้ย จะเผ็ดล่ะ <laughs> ถือลูกโดดไปไล่ดอกเผ็ดเลย
เนี่ยสันมัน เป็นแกน
อืม เผ็ดอยู่ ตัวนี้นะ อืม
ตับน้อยพอเนาะ
อืม แต่สินตับมานี่บ่แม่นสินหน่อยเนี่ยใหญ่อยู่เนี่ย แต่มันหวานไงมันแซ่บ จะตับมันหวานเนาะ ตับเหมือนกันหมูเลยแซ่บ ตับพี่กีแซ่บแซ่บ กรอบ อืมเนื้อไหม
เนื้อสัน
โอ้ เผ็ดอยู่ อืม
เจ้าที่ หลาย
อืม
เนื้อสันแกนโคโลเลย
แซ่บเป็นปะ นุ่มนะ ทั้งหมดนี่โลหนึ่งเลยพี่น้อง โอ้ยเผ็ด เจอลูกโดดกับกระเทียมไปเนี่ย ใบเพกานั่นหรอมั้ง อ่า คุยแก้วน้ำเนี่ยมันก็แซ่บกันแล้ว
สามสิบหยิบ เนื้อตับ
อ่ะ เผ็ดยังแซ่บ เผ็ด โอ้รอบนี้สะใจอยู่
แซ่บ
อืม
เนื้อสันแซ่บ
อ่ะ เอาเจ้าเดี๋ยวต้นนี้ โอ้เผ็ดอยู่เว้ย โอ้ แซ่บเลยพี่น้องรอบนี้
แซ่บครับพี่น้อง
อืม ได้เนื้อสัน ตับ
สามสิบ
สามสิบกีบ
สามสิบกีบ
โลหนึ่งพี่น้องเอามานี่โลหนึ่งหมดอยู่เนาะแซ่บไหม
อ่า แซ่บ
คือ นี่เอาหมดปะ
บ่
อืมวันนี้เนาะ
เอาไปเลยเอาไปให้ <coughs> ลูกน้องนะ
โอ้แซ่บพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาแซ่บ จุนี่เนาะ
จุเนื้อสัน
จุตับ เนื้อสันสามสิบกีบ
ตับสามสิบกีบพี่น้อง
โอ้
แซ่บ
แซ่บครับแต่ว่าผมนี่เผ็ดอยู่ลูกโดดไปหลายดอกอยู่
โอ้
แต่แซ่บคุยแจ่วเข้าไปโอ้แซ่บนี่
โอ้แก้วเขาก็แซ่บพี่น้องเบิดแก้วก็
มื้อนี้แซ่บอีหลีมื้อนี้โอ้
โอ้ยเบิดเลยแก้ว
ข้นๆเลยพี่น้อง แจ่วขี้เพียใส่ดีเข้าไปเนาะขมอำลำเลย
เพียเอ้ย ขมแซ่บ
ครับกะขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับพี่น้องเข้ามาคอมเมนต์อยากให้เอียบแสบกินเมงหยังเสนอเมนูอาหารมาครับ ถ้าหาได้นะครับ จัดให้ครับถ้าหาบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้อง กะพี่อ้ายกับบางคลิปเนาะก็ได้เข้ามา
เออบางคลิปก็ได้เข้ามาพี่น้อง
บางคลิปเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานพี่น้องเพิ่นบ่ว่างอีหลี บ่ได้ทะเลาะกันบ่ได้หยังดอกฮักกันคือเก่า <laughs> บ่มีเรื่องทะเลาะ
เพราะว่ามันงานหลายพี่น้อง
<laughs> เพิ่นงานหลาย
สามเขานี่ว่ามัน
นี่ดึงตัวเพิ่นมาได้เนี่ยเพิ่นไปสามเขาตอนเช้าก็เลยว่าอุ้ยสามเขาเพิ่นสิกินข้าวดึงเพิ่นมาก่อน ครับก็อย่างที่บอกกันแหละครับ คลิปได้ว่างเนาะ
เออคลิปได้บ้างก็จะกินน้ำ
กับเพิ่นเพิ่นก็มานั่งกินให้มึง ครับก็คือเก่ากับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ก็เอียบแสบบ่ว่าจะเป็นทางเมืองทั้ง YouTube หรือว่า Facebook โทษท่านในกดให้ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจได้พี่น้องคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะ
อ่าคลิปนี้ขอแค่นี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ